ตอนนี้นะครับผมก็มายืนอยู่บริเวณหน้าสถูปพระโมคคัลลานะนะครับ ซึ่งก็ ที่สถูปนี้ก็คือหมายความว่าตรงเนี้ย น่าจะเป็นกุฏิของพระโมคคัลลานะนะครับ ซึ่ง อยู่ใกล้กับ สถูปของพระสารีบุตรนะครับ ที่ผมชี้เนี่ยคือของท่านพระสารีบุตรนะครับ ส่วนอันนี้ของ ท่านพระโมคคัลลานะนะครับ ซึ่งก็จะเล็กกว่าของพระสารีบุตรนะครับ ก็ เรื่องราวของท่านพระโมคคัลลานะนี่นะครับ ผมก็ได้ พูดไปบ้างแล้วในส่วนที่พูดถึงท่านพระ สารีบุตร พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรนะครับ ก็ ประวัติท่านส่วนหนึ่งก็จะไปอยู่ที่ผมเคยเล่าไว้ ผมจะไม่เล่าซ้ำนะครับทำไม <laughs> สององค์นี้มันเล่าแล้วมันทั้งคู่กัน เพราะว่า ท่านก็เป็นสหายกัน แล้วก็ การใช้ชีวิต ในสมัยที่ยังเป็นคฤหัสถ์ก็ดี นะครับ ในการบวชก็ดีเนี่ยท่านมาแบบคู่กันเลยนะครับ ก็ หลังจากที่ อุปติสสะได้ไปเจอท่านพระอัสสชิ พระอัสสชิท่านก็ได้ไปถามพระอัสสชิว่าบวชอุทิศใครนะครับเพราะเห็นหน้าเลื่อมใสมากนะสงบเสงี่ยมใครเป็นศาสดาและศาสดาท่านสอนอะไรนะพระอัสสชิก็ พูดสั้นๆนะครับว่าศาสดาของเราอ่ะสอนก็คือ สอนว่าธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ แล้วก็พระศาสดาทรง สอนให้ดับที่เหตุนั้นนะครับ เท่านี้ครับดวงตาเห็นธรรมก็ปรากฏแก่ อุปติสสะก็คือพระสารีบุตรนั่นเอง พระสารีบุตรก็มาชวนพระโมคคัลลานะ ก็มาส่งข่าวให้พระโมคคัลลานะทราบ เพราะว่าสองคนนี้ตกลงกันว่าใครเห็นธรรมแท้ๆจริงๆ แล้วก็ให้มาบอกกันนะครับ ก็พระโมคคัลลานะก็ว่าท่าน ไปไหนมาวันนะ ผ่องใสนะครับ <laughs> วันนะผ่องใสเนี่ยก็คือรู้แล้วว่าเพื่อนจะต้องเจอธรรมแท้ๆมาแน่นะครับ อุปติสสะก็บอกว่าเล่าให้ฟังว่าไปเจอพระอัสสชิมาแล้วก็ นับถือพระอัสสชิเป็นอาจารย์เลยนะครับท่านพระสารีบุตรเนี่ยแล้วก็บอกว่า เล่าให้ฟังว่า ศาสดาของ ท่านพระอัสสชิก็คือศาสดาของเราคือตอนนั้นท่านก็นับถือพระไตรสรณะแล้วนะครับ คือสอนว่าธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ แล้วก็ ทรงสอนให้ดับที่เหตุนั้นนะครับ ก็เท่านี้ครับก็โกริตะก็คือท่านพระโมคคัลลานะก็มีดวงตาเห็นธรรมเลยนะครับได้ถึงโสดาบันเลยนะครับ จากนั้นก็ไปชวนอาจารย์สนชัยแล้วก็อย่างที่ผมเล่าไปอาจารย์สนชัยไม่ยอมไปด้วยนะครับบอก คนโง่ในโลกนี้คนโง่กับคนอ้าว อย่า โต เดี๋ยวคอแห้ง ไม่เป็นไรครับ อ้าวรั่วเรียบร้อย พญาวานอน เอ้าไม่เป็นไรเราจะกินได้ไหมล่ะเนี่ย จอดแล้วกินได้ไหม เอาอยากกินก็เอาไปกินเนี่ยเอาไม่ว่าอะไรหรอก นะเอาไปกินฮะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมาเก็บขยะ ก็ ครับเอาไป ไม่เป็นไรเอาไปลูกไป เอาปีนขึ้นต้นไม้ไปเลยนั่นครับไปแล้วครับ ก็ ไม่มีอะไรครับก็ได้โค้กไปแล้ว นะ ได้โค้กไปกินเอาไม่เป็นไรเอาไปเถอะอยากกินก็เอาไปกิน นะครับก็กิน นะครับว่าคนในโลกเนี้ย อาจารย์สนชัยเวรทบุตรเนี่ยบอกว่าในโลกนี้คนโง่หรือคนฉลาดมากกว่ากันนะโกริตะกับอุปติสสะ ก็บอกว่า ก็คนโง่เยอะกว่าท่านบอกงั้นพวกฉลาดจงไป แล้วก็พวกโง่จงเข้ามานะหมายว่า ในหนึ่งคือไล่ในหนึ่งคือหมายความว่า ถ้า สาวกเยอะคือคนโง่เยอะลาภสักการะก็เยอะนะครับ ถ้าคนพวกคนฉลาดน้อยเดี๋ยวลาภสักการะน้อยอย่างนี้ก็มองได้สองมุมนะครับ ทั้งสองท่านก็คือพระโมคคัลลานะท่านพระอุปติสสะกับ อุปติสสะกับโกริตะก็คือท่านพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะตอนนั้นยังไม่บวชนะครับก็เลยเดินทางไปพร้อมสหายที่ศรัทธาท่านนะครับที่สหายที่ในสำนักอาจารย์สนชัยนั่นแหละก็ ไปกราบทูลขอบรรพชากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัด พระเวฬุวันนะครับในกรุงราชคฤห์นะครับก็ได้อุปสมบทด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทานะครับ หลังจากนั้นนะครับบวชได้7วัน พระโมคคัลลานะครับ ก็ได้บรรลุธรรม นะครับก่อนพระสารีบุตรป้ายพวกนี้นะครับ แทบไม่ได้มีความหมายไว้พูดถึงพุทธประวัติอะไรเลยนะครับครับเป็นอย่างนั้น ก็หลังจากนั้นแล้ว ท่านพระโมคคัลลานะนะครับก็ไป ปฏิบัติอยู่ที่แห่งหนึ่งนะครับ ก็แล้วเกิดอาการง่วงนอนพุทธองค์ก็เลยเสด็จไปนะครับ สอนวิธีแก้ง่วงนะครับแล้วท่านก็ได้ปฏิบัติจนได้บรรลุ เป็นพระอรหันต์นะครับในวันที่7นะครับในวันที่7แล้ว ถัดต่อมานะครับ ก็ถัดจากนั้นนะครับก็ ท่านพระสารีบุตรก็ค่อยได้บรรลุธรรมนะครับท่าน ท่านพระสารีบุตรบรรลุธรรมที่ไหนท่านพระสารีบุตร บรรลุธรรมที่ถ้ำสุกรขาตานะครับสุกรคือสุกรนะครับ แล้ว บรรลุธรรมได้ยังไง ก็ท่านพระสารีบุตรเนี่ย คือทีฆนขะปริพาชกเนี่ยว่ากันว่าเป็นหลานของพระสารีบุตรนั่นแหละไม่พอใจครับไม่พอใจพุทธองค์ก็เข้ามาก็จะสนทนากะว่าจะโต้ด้วยวาทะหรือไงไม่ทราบนะครับ แล้วก็ มาหาพระพุทธองค์นะฮะที่เขาคิชฌกูฏที่กรุงราชคฤห์นะครับ ก็ไปพบพระพุทธองค์ที่ถ้ำสุกรขาตานะครับซึ่ง คือจริงๆ คงจะอ้างว่ามาเยี่ยมพระสารีบุตรดอกกระมังนะผมคิดว่าคงจะอ้างว่ามาเยี่ยมพระสารีบุตรนี่คือด้านหลังของกุฏิพระโมคคัลลานะนะครับ ก็ตอนนั้นพระสารีบุตรกำลังถวายงานพัดให้พระพุทธองค์ในถ้ำสุกรขาตาอยู่นะครับที่ยอดเขาคิชฌกูฏนะครับกรุงราชคฤห์ ก็ ทีฆนขปริพาชกพอเข้าไปแล้วแกเป็นหลานนะแกก็อาจจะไม่พอใจว่าอะไรกัน คือเอาอกเอาใจประคบประหงมเกินไปเปล่าแกก็คงจะหมั่นไส้หรือไงไม่ทราบอันนี้ผมเดาเอานะแล้วแกก็เลยไปพูด กระทบแบบพูด แดกดันพุทธองค์ เช่นประมาณว่า พระพุทธองค์ในโลกนี้ คือ ข้าพเจ้าไม่พอใจไปหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ข้าพเจ้าไม่พอใจนะครับก็คือคงกำลังจะบอกว่าไม่พอใจที่ไม่พอใจพุทธองค์ด้วยไม่พอใจที่พระสารีบุตรถวายงานพัดด้วยอะไรประมาณเนี้ย พุทธองค์ก็เลยบอกว่าทรงตรัสตอบว่า ดูก่อนทีฆนขะ ถ้าอย่างนั้นเธอก็พึงที่จะ ไม่พอใจความคิดเห็นของตัวเองด้วย นะคือความคิดเห็นของทีฆนขะปริพาชกเนี่ย ก็เธอก็ต้องไม่พอใจด้วยสิเพราะอะไรเพราะว่าเธอบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเธอไม่พอใจหมดใช่ไหม คือทีฆนขะก็เป็นผู้มีปัญญาอยู่นะ <laughs> พูดแค่นี้ก็สะดุดกึกแล้วก็ กราบแทบพระบาทละครับทีเนี้ย ในที่สุดแล้วทีฆนขะก็ นะครับกลายเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิขึ้นมานะครับแต่ว่าเราระหว่างที่พระพุทธองค์ทรงเทศโปรดทีฆนขะเนี่ยพระสารีบุตรเนี่ยถวายงานพัดอยู่นะครับ คือ เปรียบเสมือนว่า กับข้าวของคนอื่นเนี่ยครับแต่พระสารีบุตรกิน บริโภค ก็ อิ่มเลยครับหมายความว่าคือ ถวายงานพัดแล้วโยนิโสมนสิการในธรรมที่พระพุทธองค์ทรง แสดงธรรมให้กับทีฆนขะปริพาชกฟังพระสารีบุตรได้บรรลุพระอรหันต์ในทันทีหลังจากอุปสมบท จากวัดเวฬุวันแล้วได้15วันนะครับ ก็ ส่วนท่านพระโมคคัลลานะนี่ ก็มาว่ากันต่อนะครับท่านเอาตรงนี้แล้วกันนะครับจะได้เห็นด้านหลังด้วย ท่านพระโมคคัลลานะนี่นะครับท่านก็ เป็น พระอัครสาวกนะครับเป็นผู้มีฤทธิ์มากนะครับเป็นผู้มีฤทธิ์มากคู่กับพระธรรมเสนาบดีนะครับคู่กับพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรนั่นเองนะครับ ก็ ท่าน โอ้โหมีหลายเรื่องราวมากถ้าพูดถึงเรื่องฤทธิ์ของพระโมคคัลลานะเนี่ยขึ้นสวรรค์ลงนรกแม้แต่ขึ้นไป ทูลถามพระพุทธองค์บนสวรรค์ดาวดึงส์ก็ว่าจะเสด็จลงมาเมื่อไหร่นะหลังจากแสดงยมกปาฏิหาริย์แล้วเนี่ยไปโปรดพุทธมารดาที่ชั้นดาวดึงส์ ก็พระโมคคัลลานะเป็นคนขึ้นไปนะครับแล้วก็ พญานาค นะครับ พญานาคที่มีฤทธิ์ มากมายเนี่ยก็พระสารีบุตรเนี่ยแหละครับปราบนะครับ แล้วก็ ก็ไม่อยากให้มันกัดกันนะครับ ก็ท่านพระโมคคัลลานะนี่แหละครับก็ ที่เห็นเปรตที่เชิงเขาที่ เห็นเปรตแล้วก็ได้มารับรองที่พระพุทธองค์ทรงตรัสนะครับก็พระโมคคัลลานะนะครับ พระโมคคัลลานะเนี่ยเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มาก แต่ ตอนนิพพานนี่ท่านก็นิพพานไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่หมายความว่า ท่านก็ โดนโจรทุบตายครับแต่ถ้าเราคงคิดว่า ท่านคงเจ็บปวดทรมานแต่ไม่หรอกครับพระอรหันต์ท่านทุบไปเถอะก็คงเหมือนทุบชิ้นเนื้อสดที่เขาวางไว้บนเขียงนะว่าจิตท่านออกไปท่านก็ออกไปนะครับ แล้วตอนหลังมาท่านก็รวมสรีระรวมกระดูก จนกลายเป็นคาถาเชื่อมต่อกระดูกอะไรท่านก็รวมแล้วก็เข้าไปกับ พระพุทธองค์นะครับ ก็ คือพวกเดรัจฉีคือนักบวชนอกศาสนาเนี่ยเขาก็อิจฉาแล้วก็มองว่าพระ มหาเถระ โมคคัลลานะเนี่ย คือทำให้ ลาภสักการะของเขาเสื่อมนะครับพวกเดรัจฉีก็เลยวางแผนการจ้างโจรนะครับมาทุบ มาฆ่าท่านพระโมคคัลลานะ ท่านก็หนีได้ทั้งสองครั้งนั่นแหละครับ ท่านก็หนีได้ทั้งสองครั้งแต่ว่าไปแล้วครับผ้าผม ท่านก็หนีได้รอดได้ทั้งสองครั้งแต่ว่า สุดท้ายแล้วครั้งที่สามท่านก็พิจารณาเห็นวิบากกรรมเก่าบุพกรรมเก่าของท่านก็คือในชาติหนึ่งเนี่ยท่านก็เป็นลูกชายคนเดียวนะครับของบิดามารดาแล้วก็แต่งงานมีภรรยาเข้ามาแต่ภรรยานี่อิจฉาปู่กับย่าก็ใส่ความอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็ท่านหลงเชื่อก็เลย ภรรยาก็บอกว่าให้พาไปฆ่าเสียนะครับท่านก็เอาพ่อแม่ไปกลางป่านะครับแล้วแกล้งเป็นโจรมาว่าโจรปล้นโจรปล้น พ่อแม่ตาบอด สองคนก็ขณะที่ ร้องว่าเป็นโจรเป็นโจรเนี่ยแทนที่จะห่วงตัวเองก็ร้องบอกให้ลูกก็คือท่านพระโมคคัลลานะรีบหนีไปรีบหนีไปแต่ถึงขนาดนั้นท่านก็ไม่ อาจจะสงสารอยู่บ้างแต่ว่าด้วยความที่ ขาดสติไปหน่อยนะครับท่านก็เลยทุบพ่อกับแม่ถึงแก่ความตายทิ้งไว้ในป่านะครับด้วยบุพกรรมนั้นนะครับท่านก็เสวยกรรมในนรกไม่รู้ว่าเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ครับแต่นี่เศษกรรมมันมาถึง ท่านพิจารณาเห็นแล้วก็ ปลงสังเวชนะครับธรรมสังเวชว่าชีวิตมันก็อย่างนี้ท่านก็โอเคไม่เป็นไรก็ ถ้าอย่างนั้นก็อยู่ให้เขาทุบแล้วกันท่านก็อยู่ให้โจรทุบในครั้งที่3นะครับท่านก็เลย ถึงแก่ คือ สังขารก็เละครับท่านก็ นิพพาน นะครับแต่ถึงกันนั้นท่านก็รวมท่านมีฤทธิ์มากท่านก็รวมกระดูกต่ออะไรมากราบลาพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่ง นะครับท่านนิพพานหลังจากพระสารีบุตร15วันเพราะพระสารีบุตรนี่นิพพานวันขึ้น15ค่ำเดือน12ส่วนพระโมคคัลลานะเนี่ยท่านนิพพานแรม15ค่ำเดือน12นะครับ ก็ ท่านก็เป็นพระ นะครับพระมหาเถระที่ชาวพุทธของเราก็ให้ความเคารพท่านมากนะครับ เรื่องฤทธิ์เรื่องอะไรนี่ก็ต้องยกให้ท่านเลยครับเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายที่มีฤทธิ์มากนะครับแล้วก็คู่กับพระธรรมเสนา บดีนะครับเป็นพระมหาอสีติด้วยครับ ก็เรื่องราวของพระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรก็ เล่ารวมกันมาตั้งแต่สถูปของพระสารีบุตรก็น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วนะครับก็ เราพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปกุฏิหรือสถูปของ ท่านพระเถระรูปอื่นต่อไปครับผม